สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องพหัสคนเดิมครับ มื้อนี้ครับ วันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด ครับผม มื้อนี้ครับ จะมีแนวทางมาแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่องครับผม เป็นของแม่ใจดีกทมครับ งวดที่แล้วให้มานะครับ เด่นบนล่างครับ เด่นที่เก้านะครับ เหล็กเด่นบนล่างเพิ่นครับผมเนาะสองตัวมาตัวครับผม ตั้งแต่ผมทายถ้ำมาครับผมก็ถือว่าแม่นย่ำมากครับผมเนาะ เขาติดต่อกันมาหลายงวดแล้วครับผมนี่ครับของแม่ใจดีกทมครับ แต่ว่าจับคู่ให้บ่เขาครับผมเนาะงวดที่แล้วนะครับ เด่นเก้ากับเจ็ดครับผมจับคู่ไม่เข้าครับ มื้อนี้ครับผมเพิ่นส่งแนวทางมาให้แล้ว ถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่ กดไลค์กดแชร์ครับผม หรือว่าใครต้องการอยากดูเลขลาวผมไปกดติดตามได้ทางช่องน้องคำแพง Channel นะครับ ทาง YouTube นะครับ ไม่มีเพจช่องทางอื่นนะครับ ก่อนอื่นครับก่อนอื่น มาดูของเลขของเพื่อนก่อนครับ เลขของเพื่อนผู้ใหญ่ใจดีจากนครปฐมครับ งวดนี้ให้มาครับ บนวิ่งหนึ่งครับ เก้าหนึ่งห้า เม็ดเดียวครับ เก้าหนึ่งห้า เม็ดเดียวครับ ตัดเล่นสองตัวได้ที่ เก้าหนึ่ง หนึ่งห้า แล้วก็ เก้าห้า ครับ เน้นย้ำที่ เก้าหนึ่งห้า หนึ่งห้า บนนะครับ ส่วนล่างครับวิ่งศูนย์ครับ เก้าศูนย์ สามศูนย์ ครับ เน้นย้ำที่ เก้าศูนย์ นะครับ ล่อง สามศูนย์ ครับผม ให้ เอฟ ซี ทั้งช่องแคปหน้าจอเอาครับผม เลขของเพื่อนผู้ใหญ่ใจดีจากนครปฐมนะครับ แคปหน้าจอครับผมเนาะ นี่ครับ แคปหน้าจอเอาเด้อครับผม ส่วนใครครับ ส่วนใครครับ สนใจครับผมเนาะ บูชาครับผม กำไลหยกครับ นี่ครับ หรือว่าเบี้ยแก้ครับ นี่ครับผมเนาะ ทักไลน์ตามเบอร์ขึ้นหน้าจอนะครับ ทักไลน์มาที่ ศูนย์หกห้า สามสี่หนึ่ง แปดแปดสามหก ครับ เบอร์แม่น้องคำแพงครับ ส่วนเบอร์ผมครับ อีกเบอร์หนึ่งครับ ศูนย์หกห้า สองสี่หนึ่ง เจ็ดสี่สามแปด นะครับ สามารถทักไลน์มาได้ครับผมเนาะ นี่ครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ตามนี้ครับผม มาครับผมมาดูของ แม่ใจดีกทมดีกว่า เพราะว่า เพิ่นส่งแนวทางมาให้แล้วครับผม แม่ใจดีกทม ดูก่อนสิ ผมดูก่อนนะครับแป๊บหนึ่ง อันนี้ของ เลขวิ่งเชียงราย อ๋อ เลขวิ่งเชียงราย ผมลงคลิปแล้วครับงวดที่แล้วครับ เก้า หนึ่ง ห้า นะครับสามตัวมาสองตัวครับเลขวิ่งเชียงราย เก้าลงล่างครับออกแปดเก้าครับแล้วก็ห้าขึ้นบนนะครับออกห้าศูนย์สามครับ งวดนี้ครับงวดนี้ครับเก้าหกสามนะครับเลขวิ่งเชียงรายครับเก้าหกสามนะครับ เลขวิ่งเชียงรายสามตัวมาสองตัวครับ นี่ครับ พันวาใบนี้ครับผมเนาะ งวดที่แล้วครับเข้าแปดเก้าตรงๆนะครับใบนี้นะครับ ส่วนอีกใบนี้ครับ นี่ครับพันวาครับผมนี่ครับงวดนี้เด่นที่หกนะครับเด่นที่หกครับ งวดที่แล้วเด่นที่เก้านะครับออกแปดเก้าครับงวดนี้เด่นที่หกนะครับ หกศูนย์ หกห้า หกสี่ หกสอง หกเจ็ดนะครับ นี่ครับ เลขวิ่งเชียงราย เก้าหกสามครับ มาดูของแม่ใจดีกทมดีกว่าครับแม่ใจดีกทม อยู่ไหนเอ่ยเนาะ เดี๋ยวหาก่อนนะครับหาก่อน เดี๋ยวผมหาก่อนนะครับ หาเจอไหมเพราะว่าไล่เยอะมากครับผมเนาะปักหมุดไว้ แม่ใจดีกทม โอเคไหม ใช่ไหมโอเคใช่ใช่ใช่ แม่ใจดีกทมครับ งวดที่แล้วครับส่งมาให้ครับ เด่นเก้าลองเจ็ดออกแปดเก้าครับงวดก่อนครับงวดก่อนครับวันที่ สิบหกครับเด่นสามกับเก้าครับผมเนาะนี่ครับเด่นสามกับเก้าครับ ออกล่างสามหนึ่งครับนี่ครับ งวดถัดไปครับ ให้เก้ากับหนึ่งครับผมเนาะให้เก้ากับหนึ่งครับนี่ครับ มาที่หนึ่งนะครับมาที่หนึ่งนะครับ ก็ถือว่าเลขวิ่งเพิ่น เขาบ่อยอยู่ครับผมเนาะเลขวิ่งเข้าบ่อยครับสองตัวมาตัว ครับผมสองตัวมาตัว เขาบ่อยอยู่ของแม่ใจดีกทมครับแต่ว่าจับคู่กับเขาแน่บ่เขาแน่ครับผมเนาะเคยเข่าสามตัวครับผมชุดจับคู่นะครับหกเก้าศูนย์นะครับถ้าใครจำได้เข้าสามตัวนะครับของแม่ใจดีกทมครับงวดนี้ครับงวดนี้ แม่ใจดีกทมส่งมาให้ครับ เด่นบนล่างครับ เด่นที่ พันวาเจ็ดบนเก้าล่างบ่ครับผมเนี่ย เจ็ดบนเก้าล่างอ๋อน่าจะใช่นะครับ เด่นบนล่างเด่นเจ็ด กับเก้าครับผมเนาะแต่ว่าเจ็ดเน้นบนเก้าเน้นล่างครับจับคู่ครับเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม ศูนย์เก้า สามเก้า ห้าเก้าครับหลักร้อยครับสอง สี่ แปดครับชุดสามตัวครับแปดเจ็ดหนึ่ง แปดเจ็ดสอง แปดเจ็ดสามครับ นี่ครับ มาครับเดี๋ยวผมเขียนให้ เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะ ของแม่ใจดีกทมครับ แม่ใจดีกทม แม่ใจดีกทมครับ แม่ใจดีกทมครับ เด่นบนล่างครับเด่นบนล่าง เด่นบนล่าง เจ็ด กับเก้าครับเจ็ดกับเก้าครับ เจ็ดเน้นบนนะครับเจ็ดเน้นบนครับ เก้า เน้นล่างนะครับ เก้าเน้นล่างครับ ชุดจับคู่ครับชุดจับคู่ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ด สามครับ แล้วก็ ศูนย์ เก้า สามเก้า ห้าเก้าครับ เน้นที่หลักเจ็ดเน้นที่ เจ็ดหนึ่งเจ็ดสาม ศูนย์เก้าห้าเก้านะครับบนนะครับนี่ครับ เจ็ดเด่นบนครับเก้าเด่นล่างครับของ แม่ใจดีกทมครับหลักร้อยครับหลักร้อย ร้อย สอง สี่ แปดครับ หลักร้อยสองสี่แปดครับเด่นที่แปดครับชุดสามตัวนะครับชุดสามตัวมีสามหางครับชุดสามตัวมีสามหางครับนั่นก็คือครับ แปดเจ็ดหนึ่งครับ แปดเจ็ดสองครับ แล้วก็ แปด เจ็ด สามครับ นี่ครับผม แปดเจ็ดหนึ่งแปดเจ็ดสองแปดเจ็ดสามครับเน้นที่ แปดเจ็ดหนึ่งนะครับเน้นที่แปดเจ็ดหนึ่งครับ ใช่หรือเปล่าดูก่อนสิ นี่ครับผมเน้นที่แปดเจ็ดหนึ่งนะครับแม่ใจดีกทมครับ หลักร้อยสองสี่แปดครับเน้นที่แปดครับ นะครับเจ็ดเด่นบนเก้าเด่นล่างนะครับ เอาก็ตามนี้ครับผมเนาะเดี๋ยวลงวันที่ให้ เอฟ ซี ทั้งช่องครับวันที่สิบหก ทับเจ็ดทับหก เจ็ดครับ ก็ตามนี้ครับผม มาครับมาครับ โอเคครับนี่ครับผม มาให้ เอฟ ซี ทั้งช่องแคปหน้าจอเอาครับผมเนาะของแม่ใจดีกทมครับ นี่ครับ ก็ตามนี้ครับผมเนาะกระสุดท่านี้ครับก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อสุขภาพแข็งแรงครับผมร่ำรวยเงินทองครับผมเนาะถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่กดไลค์กดแชร์ครับผมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับไม่เสียตังค์ครับผม ตามนี้ครับ หรือว่า เลขของเพื่อนผู้ใหญ่ใจดีจากนครปฐมนี่ครับผมแคปหน้าจอเอานะครับ ย้ำเน้นโค้งสุดท้ายครับผมเนาะให้ เอฟ ซี ทางช่องเพราะว่ามื้อนี้วันที่สิบสองแล้วครับสิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกอีกประมาณสี่มื้อครับผมเลขก็ออกแล้วครับผมนี่ครับเอาก็ตามนี้ครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปหน้าเป็นของใครกดติดตามไว้นะครับ